สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนค่ะ คลิปนี้เจอกับน้องบอมแบมค่ะ พี่น้อง เตยล่าแล้ว ชุดม่วงครู จะได้เตยป่ะนี่ มีฮอดก่อนเตยครับบอ
เพลงที่ 6 ค่ะ
เพลงที่ 6 ว้ายพี่น้อง จะไปถ่ายหน้าเวที ไปถ่ายหน้าเวทีพี่น้องกดติดตามด้วยค่ะ เพลงที่ 6 เพลงอย่างนี้มื้อนี้ โอ้ อย่าเอิ้นได้ว่าหลายใจ อุ้ย กะถ่ายได้อยู่ ได้บ่วะ ได้อยู่เนาะ
บ่รู้ค่ะ
เดี๋ยวลองลงก่อน ไม่น่าจะติดเนาะ ถ่ายพี่น้องเบิ่งพอดีละพี่น้องว่าบ่ค่อยได้มีคนถ่ายช่วงเตยพี่น้องค่ะ สวย ว้าย คูเปอร์ คูเปอร์ค่ะ โอ้ย บัดพี่ บัดเย่มันบ่ให้จับเด้ บ่ให้อุ้มเด้ คูเปอร์ลูก เขาตัดขนใหม่ด้วยนี่
ตัดผมใหม่น่ารักแฮง หนาวบ่ลูก
<laughs> เออ ว่ามันใจว่าคนกับหมาใดอันใดอ้วนกว่ากันซะดิ จุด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  บูลลี่ บูลลี่หมาน้อย มันเกี่ยวเนาะ <laughs> ฝาแฝด แฝดสาม พี่น้องค่ะ สิว่าเสียงดังจักหน่อยเพราะว่า อันต้องเว้าแข่งกับเสียงดนตรีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สิว่าจอดอยู่แล้วคือเสียงดังแท้ พี่น้องอย่าว่ากันเด้อ หันหน้าใส่กันดู แต่เราหันหน้าใส่กันดิ แฝดสาม แฝดสามอีหลี แฝดสาม แม่คือเต้ยลาแล้ว ว่าพูด พูด จะไปถ่ายน้องอยู่ มันเม็ดใหญ่เนี่ยก็ได้อยู่ดิ ก็ได้อยู่นะ หน่อย ตุ้มหูไปยิ่งปะ แล้วมันแบบเหลี่ยมได้ขึ้นหาด เจ้าของอยู่เทิงหาด มาลูกมา หาป้าจอนมา โอ้ ไม่ใช่บอกบ้านแล้วบอกไปแม่อีกแล้วสู อาเกา เอาไปไว้เต้นนั่นนี่เกา บอแปมเต้นสีฟ้าน่ะ เอาไปไว้เต้นดาราไปไว้เต้นลูก ไปไว้แม่มัน ถ้าพี่น้องค่ะเดี๋ยวสิไปไทยพี่น้องเบิ่งอยู่หน้าหานเด้อค่ะ ถ่ายเพลงน้องป๋อมแปม ให้พี่น้องเบิ่ง มาละพี่น้องมาละพี่น้อง
ฝากลงส่งต่องานก่อนลำมวนมวนที ปีน้อยเพชรบ้านแพง
แม่อายรักบ่ได้ลูกสะใภ้เต้นกินรำกิน ศักดิ์ศรีน้อยตามดำดิน แห่งน้ำพ้นหัวอากาศหัวใจเด้นอ สายฟ้าหักขาดตลอดมีแต่ความท้อกับชีวิตได้ว่า เมื่อได้โทษเข้าข้างตัดขาจ้างรายได้ตอนนี้ ได้ยืนอยู่บนเวทีทั้งใจดนตรีส่งเสียงเข้าข้าง บางวันกล้ำกลืนเอ็นคณะอื่นคนที่รบหา ความรู้สึกเยือกเย็นสถานน้ำตาไหลผ่านหากกับหัวใจ สถานะหมอลำมันก็ฮอดสำนี ออกหน้าเวทีใส่มงกุฎเลือกนางสาวไทย เข้าหลังเวทีภาพดินแตกเหิบไปเยือกเกิบผู้ใส ใต้หานคือห้องอาศัย ลูกกุ้งหัวใจตอนไปเยี่ยมส่งแฟน หากเขาข้างละวันหน้าที่การงานก็ยังเลื่อนลอย ชีวิตมีแต่การรอคอยใจดวงน้อยต้องพึ่งพาเสียงแคน ออกหน้าเวทีปัญหาโลกดีพออยากย้อนสิแล เมื่อใดหัวใจอกอักแพ้ จำยอนบอกแห่งงอลำคอ ไทย ขอเสียงคนหักหมอลำแน่เลย ขอบคุณค่ะ